ส่วนในขณะเดียวกันกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมเรื่องเงิน สิบสอง ล้าน ที่สงสัยกันว่าเป็นใครใครมันจะเอาเงิน สิบสอง ล้านไปทิ้งข้างถังขยะ
เออ
ลืมขนาดไหนแล้วต้องเป็นคนระดับไหน ถึงมีเงิน สิบสอง ล้านเก็บในกล่องพลาสติกแล้วเอามาโยนทิ้งไว้ ตรงที่ทิ้งขยะของคอนโดคุณผู้ชมคะตำรวจใช้เวลารวดเร็วมาก และเจ้าของเงินไม่รู้เลยเหรอเงิน สิบสอง ล้านใส่ไอ้เนี่ยไอ้กล่องลังพลาสติกแบบเนี้ยที่เราไว้เก็บของที่บ้านนะคะ
ไอ้กล่องแบบเนี้ย เออ
เงินมันเป็นฟ่อนๆเลย แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่ามีเอกสารมีชื่อของคนคนหนึ่งอยู่ในกล่องนี้ด้วยคุณทวีวัฒน์เส้งแก้วนะคะ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเป็นที่ปรึกษาเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออนุกรรมการในการประชุมของกสทช
ครับ
วันนี้เจ้าตัวปรากฏตัวที่โรงพักเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจสอบปากคำไปสองชั่วโมง ล่าสุดออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วค่ะคุณผู้ชม แล้วก็บอกว่าเงินทั้งหมดไม่ต้องไปสงสัยนะ ไม่ใช่เงินผิดกฎหมาย เงินผมเองผมเป็นทนาย คนตั้งคำถามโหเป็นทนายมีเงินเก็บ สิบสอง ล้านเลยเหรอ คุณผู้ชมเห็นบอกว่าเจ้าตัวเองเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับบริษัทเอกชนนะคะ
สี่บริษัท